น้องคะ เตียงพี่สูง แปด นิ้ว ใช้ผ้าปูที่นอนน้องได้ไหมคะ เตียงพี่สูง สิบ นิ้ว ใช้ผ้าปูที่นอนน้องได้ไหมคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ไข่มุกจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูว่าผ้าปูที่นอน SoulSleep ใช้ได้สูงถึงกี่นิ้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือความสูงของผ้าปูที่นอน SoulSleep นะคะ จะเท่ากับความสูงเนี่ยทั้งหมดคือ สิบสอง นิ้วพอดีนะคะ เห็นไหมเท่ากับหนึ่งไม้บรรทัดพอดีนะคะ วิธีการวัดเนี่ยให้เราวัดตรงบริเวณมุมนะคะ จะดีที่สุดแล้วก็แม่นยำที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าเตียงพี่ๆเนี่ยมีความสูงแบบอาจจะ สิบสอง นิ้วแล้วอะคือฟูกสูง สิบสอง นิ้วแล้ว หรือสูง สิบสี่ นิ้ว อยากจะได้ผ้าปูที่มันครอบคลุมลงไปจนถึงใต้ด้านล่างฟูกเนี่ยนะคะ ไข่มุกแนะนำให้สั่งผลิตพิเศษสูงได้นะคะ บวกเพิ่มอีกแค่ สองร้อย บาทนะคะ เราจะตัดให้ใหม่ ไม่มีการต่อผ้าเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ก็จะได้ความสูงทั้งหมด สิบหก นิ้ว ก็คือเพิ่มไปอีกนะคะ จาก สิบสอง เนี่ยเป็น สิบหก ก็จะหนาและสูงขึ้นมาอีกนะคะ เหมาะกับคนที่ใช้ฟูกหนาๆที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ผ้าปูลอยขึ้นมาค่ะ